สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Elden Ring นะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ backup ตัวของ Save File ของเกม Elden Ring เนี่ยสำหรับเวอร์ชัน PC นะครับ ใครที่เล่นบนเครื่องคอนโซลเนี่ยไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะ แต่บน PC เนี่ยเราสามารถ backup ตัวของ Save Game ได้นะครับ ก็เห็นในกลุ่มยังมีหลายๆคนที่ยังทำไม่เป็นก็เลยมาทำคลิปแนะนำให้เนาะ เรื่องของการ backup save มาว่ากันก่อนนะครับ ข้อดีคือยังไง ข้อดีก็คือมันจะเป็นการเก็บเซฟไว้ณขณะนั้นๆที่เราเล่นก็เหมือนที่เราเล่นเองนี่แหละ อย่างสมมุติตอนนี้ถ้าผมออกเกมไป แล้วกลับเข้ามาผมก็จะมาอยู่ตรงนี้ถูกไหม ตรงนี้คือตรงบอสมาเลเนีย นะครับ ก็วิธีการ backup ก็คือเป็นการ Copy ตัวของ เซฟเกมเนี่ยเอาไปไว้ที่อื่นนะครับ แล้วก็โหลดกลับมาใช้ได้ในภายหลัง ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าตัวของเซฟเกมเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ปึ๊บตอนนี้ผมอัดเป็นหน้าจออยู่นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ตัวแว่นขยายนะ พิมพ์ run ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ พิมพ์ run นะครับ แล้วในช่องด้านล่างเนี่ยก็ให้ใส่ว่า เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ command ตรงนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะไปโผล่ที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็จริงๆแล้วมันจะอยู่เนี่ย admin app data แล้วก็ roaming นะครับ แต่ หลายๆคนถ้าเข้าตามวิธีปกติมาเนี่ย มันอาจจะไม่เห็นตัวของโฟลเดอร์ app data เพราะว่ามันถูกซ่อนอยู่ก็ สามารถมากดเปิดได้นะครับ ตรง hidden item เนี่ยก็ติ๊กถูก ถ้าใครแบบช่ำๆอยากหาเองแล้วแบบ เอ๊ะทำไมไม่มี แต่เอาชัวร์ก็วิธีนี้ตามผมนะครับ กด run นะครับ อีกรอบนึงนะ กด run แล้วก็เปอร์เซ็นต์ app data นะครับ กดโอเค มันก็จะขึ้นมาเป็นอันนี้ ก็หาโฟลเดอร์ Elden Ring ครับ โฟลเดอร์เกมของเรานะครับ Elden Ring กดเข้าไป ก็จะเป็นที่อันแรกเลยนะครับ โฟลเดอร์ที่มีตัวเลขเยอะๆ อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับ อันบนสุด อันนี้คือจะเป็นตัวของ เซฟเกมของเราณขณะนั้นนะครับ ก็ก่อนจะทำก็แนะนำว่าให้ปิดเกมก่อนเนาะ ปิดเกมเพื่อให้ตัวของระบบมันเซฟไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบ local ไว้นะ เป็นเซฟในเครื่องเรานะครับ ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวของ cloud เนาะ เพราะยังไงซะตัวของเกมเนี่ยมันก็จะเลือกโหลดในเครื่องของเราก่อน cloud อยู่แล้วนะครับ ก็ สมมุติอันนี้เป็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ Copy ไว้นะครับ แล้วก็ไปหาที่เก็บเอาไว้ โดย ของผมเองเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาอีก ปึ๊บ My computer ไม่เจอ ไม่เป็นไร ผมแบ็กเอาตรงนี้เอา ของผมเองอย่างเงี้ย ผมจะเอาไว้ที่ไดรฟ์ ต่างหากอีกอันนึง ผมจะอยู่ไดรฟ์ F อย่างนี้ เนี่ย แล้วก็มาสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้เลยครับ อย่างของผมเองเนี่ย ผมจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า Elden Ring ไว้เนี่ย แล้วก็ สร้างเอาว่าเราจะเป็นแบบไหนอย่างอันเมื่อกี้นี้เนี่ยก็ สมมุติ ไม่สมมุติหรอกเราก๊อปมาแล้วใช่ไหมผมก็ใส่ไว้สร้างโฟลเดอร์ชื่อล่าสุดเอาไว้ กดเข้าไปแล้วก็วาง อันนี้จะเป็นตัว save อันนี้นะครับที่หน้าจอผมขึ้นอยู่เนาะเกมตรงนี้ก็ เก็บไว้แบบนี้ยกตัวอย่างเนี่ยของผมก็มี save ไว้หลายอันเนี่ยผม save มาเลเนียเอาไว้เพราะว่าเผื่อแบบเราอยากกลับมาตีกลับมาโซโล่อย่างเงี้ย พอเราเข้ามาสู้มาเลเนียเสร็จเราตายเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็ออกเกมมา backup save เอาไว้เลยครับแล้วเราจะกลับเข้ามาตีเมื่อไหร่ก็ได้ของเราก็ครบๆแน่นๆอยู่แล้วสามารถที่จะไป re skill ลองอาวุธนู่นนี่นั่นไปตีบวกมาลองสู้ได้เรื่อยๆ อันนี้เป็นหนึ่งข้อดีนะครับเพราะว่าตัวของเกมเนี่ยไม่ได้มีระบบ boss rush นะสำหรับใครที่อยากตีบอสแบบหลายๆครั้งก็ต้องไป New Game Plus มาแนะนำว่าระบบการ Backup Save เองเนี่ยดีที่สุดแล้วและที่สำคัญเลยก็คือการทำฉากจบ ผมจะให้ดูอย่างของผมเนี่ยผม save เอาไว้ว่าจบลาดากอนอันนี้ ก็คือตัวของบอสใหญ่ ใช่ไหม Copy มา เนี่ยพอผมเอานี่ไปทับนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพอผมเข้าเกมใหม่เนี่ยมันก็จะไปตรงที่เรา จะเลือกฉากจบเกมนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเนาะอันนี้ผม save เอาไว้อันนี้คือเราก๊อปมาแล้วใช้การ Copy เอานะครับอย่าลากนะเผื่อบางทีแบบไฟล์มันหาย ใช้การกดคลิกขวา Copy เอาตามปกติเนาะ ทีนี้เดี๋ยวออกเกมก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการออกเกมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทับ save แล้ว ปึ๊บ <coughs> ปึ๊บนี่ quit เกมออกมาเลยเนาะ ก็เหมือนเดิมครับเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ผมบอก พิมพ์ run แล้วก็ command ถ้ามันใส่อยู่แล้วมันก็จะอยู่ของมันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับไอ้เจ้าเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ ก็ไปที่ Elden Ring Elden Ring ครับรอตรงนี้เรียบร้อยก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นปุ่ม play แล้วเนาะเข้าไป ก็วางเลยครับ ไฟล์มันจะชื่อเดียวกันนะครับ ก็เช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะมีบอกนะว่าเราจะ copy item จากโฟลเดอร์จบลารากอนมาที่โฟลเดอร์ตัวเลขเยอะๆอันนี้ใช่ครับก็ทับไปเลย แค่นี้ครับเรียบร้อย ปึ๊บ ก็เข้าเกมใหม่ ก็จะไปโผล่ที่ตอนที่ชนะรารากอนแล้วนะครับ ก็เราดูกัน ก็วิธีนี้สามารถใช้ได้ หลากหลายนะครับใครที่กำลังจะแบบ re skill ใช่ไหมใครที่แบบไม่ได้มีหยาดตัวอ่อนเยอะๆไอของที่มันต้องใช้ re skill อ่ะก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับก็ backup save ไว้ก่อน แล้วก็ไป re ใช่ไหมไป re skill ไปลองเล่นตีบวกอาวุธใช้ rune ให้เต็มที่ ลองดูว่ามันเข้าไม้เข้ามือหรือยังถ้ายังไม่โอเคก็โหลด backup save กลับมาแล้วก็ไป re ใหม่ได้นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วไอ้ตัว re skill อะใครที่สำรวจครบๆเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่ปัญหา <laughs> นะครับมันไม่ใช่ปัญหามันมีเยอะมากอะมันมีแบบ 10-20 อันเลยต่อรอบในการเล่น ก็ continue ไป ปึ๊บก็มาดูก็จะไปโผล่ที่ พารากอนนะครับ ครับเห็นไหมมาที่ลานศิลานะครับ นี่ ก็เนี่ยสำหรับใครที่จะทำหลายฉากจบนะครับพอถึงตรงเนี้ยพอเราตีชนะ Elden Beast เสร็จนะครับแตะพรอะไรเรียบร้อย ออกเกมเลยครับออกเกมแล้วก็ backup เลยเห็นไหมชุดผมเปลี่ยนไปนิดนึงด้วยเนี่ย เนี่ยชุดอาวุธเปลี่ยนด้วยเพราะนี่เป็นเซตตอนที่ผมใช้ชนะลาดากอน หรือไปเอาเพลิงคลั่งนี่แหละจำไม่ได้ น่าจะไม่ใช่เพลิงคลั่งนะตาไม่เหลือง อย่างเงี้ยอันนี้ถ้าเรากดก็จะเป็นการทำฉากจบแลนนี่นะครับ แล้วก็มาเช็คตรงนี้เนี่ยก็ใครที่ทำมาครบๆก็จะมีแบบนี้4อัน แล้วก็เพลิงคลั่งนี่ต่างหากนะครับเพลิงคลั่งคือเราต้องไปเอาเพลิงคลั่งแล้วก็มาจุ่มจะเลือกไม่ได้นะครับสำหรับการจบเกมแบบเพลิงคลั่งเนาะจะเลือกฉากจบไม่ได้คือพอเราไปรับเพลิงคลั่งจาก3นิ้วมาแล้วเนี่ยก็มากดมันก็จะ จบแบบเพลิงคลั่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับแค่นั้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ backup ตัวของ save game นะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นก็ทำคลิปนี้มาแนะนำให้หวังว่าจะไม่งงเนาะหวังว่าจะไม่งงนะครับและก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่รู้ว่าทำยังไงไม่มากก็น้อยละกันก็อย่างที่บอกไปข้อดีก็คือเราสามารถใช้ก่อนที่จะตีบอสตัวแบบ epic ตัวตีมันๆได้นะครับเพื่อที่เราจะได้แบบว่างๆโหลดกลับไปลองโซโล่ดูโหลดกลับไปลองแนวทางหลายๆอย่างดูใช่ไหมเผื่อใครอยากโซโล่อยากลอง summon ตัวนู้นตัวนี้ก็ backup save ไว้ก่อนที่เราจะสู้บอส ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ยังไงซะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยไว้ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าโอกาสหน้าไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
The fallen leaves tell a story of how a Tarnished became Elden Lord. In our home, across the fog, the lands between. Our seed will look back upon us and recall an age of fracture.